มาออกกำลังกายในลูกกันนะครับวันนี้ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ มารับเด็กก็เลยมีเวลาว่าง เลยมา เดินบ้างวิ่งบ้าง นี่ก็วิ่งมาแล้วอาคิดประมาณสักสามกิโลนะ เราจะเดินดีเลยครับ อากาศดีวันนี้ ฝนไม่ตก เดี๋ยวอีกรอบสองรอบนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในสนามนะครับ สนามฟุตบอลอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ สนาม ฟุตซอลนะครับสนามฟุตซอลสปอร์ตอารีนา ตอนเย็นๆก็จะมีเด็กๆ ก็มา วิ่งเล่นกันนะครับ สนามมาตรฐานนะครับ นี่ก็โรงอาหารนะครับข้างบนเป็น ที่นี่มีสอนทุกอย่างนะครับกีฬา เครื่องดนตรีนะครับ ไม่ได้เรียนที่นี่ก็มาสมัครเรียนได้นะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับมาเรียนเรียนว่ายน้ำก็ได้ครับ นี่เป็นอาคารเรียนนะครับ และสนามกีฬามาตรฐานนะครับ สนามฟุตบอล สิบเอ็ดคนนี่ลู่วิ่งนะครับ ปืนยางครับ ออกกำลังกาย เย็นๆครับ เด็กเล่นบาสกัน เรียนดีกีฬาดี สนใจบุตรหลานมาเรียนได้นะครับ สภาพแวดล้อมดีนะครับ ผู้ปกครองมาวิ่งกันเด็กๆมาซ้อมวิ่ง เลิกเรียนแล้วมาเตะบอลกันครับเขาไม่ห้ามนะครับสนาม สร้างอย่างดีนะครับ กำลังอัฒจันทร์นี่ก็เป็นสนามฝึกซ้อมอ่าฟุตบอล สนามหญ้าหญ้าเทียมนะครับข้างหลัง มาตรฐานเหมือนกันนะครับข้างหลัง บรรยากาศครับ นี่เราออกกำลังกายบาง วันนี้มี เด็กเรียน วงอยู่ตะวันอาทิตย์อยู่ครับ ซ้อมครับ เราต้องออกกำลังกายรอนะครับนี่ครับ สนามหญ้าเทียม นี่ก็มีแมตช์แข่ง กีฬาและระหว่างโรงเรียนนะครับ ช่วงนี้มีแข่งอยู่
Four thirty-seven thirty-five eleven thirty-six.
อุปกรณ์พร้อมนะครับ จะมาเรียนกีฬามีทุกอย่าง มวยไทยเทควันโดแบดมินตัน เทเบิลฟุตบอลฟุตซอลเทนนิสมีครบทุกอย่าง
เวลา สามสิบแปด นาที สามสิบ
ซ้อมทุกวันเลยชุดนี้
วินาที ระยะทาง
ชุดนี้ซ้อมทุกวันนะจะไปเรียนจะไปสอบนักเรียนนายร้อยนะครับ
กิโลเมตร อัตราการก้าวเฉลี่ย
เด็ก
ยี่สิบ
เด็กเตรียมเสียบโรงเรียนเตรียมทหารครับ
ห้า ต่อกิโลเมตร
เสื้อดำสองคนนะ ซ้อมทุกวันนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืม กด ติดตามกดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยว มีสถานที่ไหน น่าวิ่งหน้าออกกำลังกายเดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ดูนะครับ ครับทีนี้ครับ สวัสดีครับ
หยุดการออกกำลังกายชั่ว